สวัสดีครับ ก็เรามา กันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับผม อันนี้จะเป็นชื่อ เรียกอะไรนะ เป็นของคุณณัฐพล ทองแคล้วนะครับ ที่ผมสั่งหนังพวกนี้มานะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้แกะให้ดูแผ่นนะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูแผ่นสักครู่นะครับ ก็คือให้ดูแผ่นข้างในอะ แต่อาจจะไม่ได้ดูแบบ ข้างหลังนะ คือไม่ได้ดูแบบว่ามัน โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันเลยนะครับ แต่ละเรื่องว่ามียังไงบ้างครับ อันนี้เป็นวันคิรี่ยุทธการดับจอมอหังการอินทรีเหล็กนะครับ มาร์ควอลเบิร์ดนั่นแหละครับ เห็นไหมแผ่นหนึ่งแผ่นสอง ก็มีพวกเด็กหอนะครับ เด็กหอแน็กชาลีไตรรัตน์เล่นนะครับ คู่เดือดไมอามี่นะครับ เป็นไมอามี่ไวส์ เห็นไหมแผ่นหนึ่งแล้วก็ แผ่นที่สอง ไพทอนนะครับ แผ่นแรก ก็แผ่นที่สองนะครับ จูโน่นะครับ แผ่นสอง เกมล่าจรชนนะครับ แมทเดมอนของเรานะครับ เป็นสุดยอดเกมล่าจรชนนั่นแหละ โอ้ เดี๋ยวนะ ก็ แผ่นที่สองครับ นี่ครับ โอ้ยใส่ยาก Mortal Kombat ศึกวันล้างโลกนะครับ แผ่นหนึ่ง ก็แผ่นที่สองนะ คนตัดคน God of Gamer Gambler Back to เซี่ยงไฮ้ แผ่นหนึ่งแผ่นสอง นี่เป็น Jennifer Body สวยร้อนกัดสยอง 1 แล้วก็ 2 นะครับ ก็จะ ล่าจารชนยอดคนอันตราย 1 ก็ 2 นะ มฤตยูสายพันธุ์นรกนะครับ สปีชีส์นั่นแหละ อันนี้เป็นกล่องใสนะครับ 1 แล้วก็ 2 ตามรูปเห็นไหม แหยมยโสธรหนังไทยนะครับ หนังตลกกันแหละ ถ้าเจอพี่มัมก็ ตลกแน่นอนครับ อันนี้เป็นภาคแรกนานมากครับ 10 กว่าปีละ 15 ปีแล้วได้แล้วมั้งเรื่องนี้ แล้วก็ โคโอเนนนะครับ โอเมนนะครับ โอเมน 1 แล้วก็ 2 Escape from LA แหกด่านนรก LA โอ้แผ่นมันเป็นใสมากอะ แผ่นแรกแล้วก็ เฮ้ย เปิดได้ปะวะ ไม่แน่ใจเปิดได้เปล่า โอ้ย ช่างมันเถอะมันเปิดไม่ได้ครับอันนี้ แหยมยโสธร 2
เดี๋ยวมาต่อ part ที่ 2 นะครับ